อ่าโอเค อันนี้สวัสดีครับอันนี้ก็เส้นทางไป อำเภอท่าลี่เนาะจากอำเภอ อ่าภูเรือนะครับเนาะมุ่งหน้าสู่อำเภอท่าลี่เส้นทางแบบ อ่าเขาบอกว่าเส้นทางจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อืมพยายามมุมหามุม นี่ครับเนาะอันนี้ ต้องใส่เกียร์ต่ำทุกคันนะครับเนาะ อ่าผมจะลองมาเส้นนี้ไม่เคยมาสักทีนะครับเป็นครั้งแรกนะครับเนาะ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ให้ใส่เกียร์ต่ำเพราะว่าทางไม่ค่อยดีด้วยขรุขระ มีป้ายเตือนมาหลายหลายจุดหลายที่นะครับเนาะ เป็นภูเขาลาดชัน นี่ครับ
เริ่มแล้ว
เริ่มเริ่มแล้วนะครับเนาะผมก็ใส่เกียร์ต่ำไว้นะครับเนาะใส่เกียร์ต่ำไว้เด้อ ก็คือเรามาครั้งแรกเราก็ไม่เคยมาเนาะ อ่าเนี่ยโอ้โหลงเขาโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
อะไร
ทางโอเคถือว่าสุดยอด อย่างที่เขาว่าเนาะระยะทางสามกิโลนะใช่ไหม
อืม
ที่ที่ป้ายบอกนะครับ
ลงเขาสามกิโล
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ครับระยะทางก็ประมาณสามกิโล
แล้วพ่อจะเฮ้ยทำไม
ฉัน
นี่
ฮะ แล้วพ่อจะบอกว่าเฮ้ยทำไม
อืม
จะ ครับระยะทางสามกิโล แต่วิวสวยงามมากนะครับเนาะ ผมก็ใส่ไว้ที่เกียร์สองนะครับตอนนี้ก็ ใส่ไว้ที่เกียร์สองตอนนี้แต่วิวข้างทางก็สวยงามจริงๆเนาะสองข้างทาง เป็นวิวลงภูเขาโอ้เป็น
แล้ว
คือเราก็ไม่เคยมาแต่ว่าดูอีกทีนะ ขอแซงก่อนนะ แต่โอ้วิว
รถไถ
ว้าวมองแบบตาเปล่าลงไปข้างล่างนี่ สวยจริงๆเนี่ยโอ้มันเป็นทางตรงด้วย ทางตรงที่แบบว่าคือรถรถใหญ่อันตรายเพราะว่ามันไม่มีให้ช่วงแบบจังหวะแบบว่าให้แบบว่า ผ่อนผ่อนผ่อนไอ้นี่ผ่อนผ่อนความเร็วได้เลยนะอ่าถ้า ถ้ารถหนักนี่เป็นอะไรที่อันตรายนะรถบรรทุกอ่ะ อันตรายมากแต่ว่าถ้าเป็นถ้าผมมองด้วยตาเปล่าแล้วรถรถเก๋งรถปิกอัพรถอะไรที่สภาพดีๆก็ถือว่าโอเคอยู่ครับแต่เบรกก็น่าจะได้อยู่นะครับนอกตอนนี้แต่ถ้ารถหนักก็เสี่ยงมากเลยครับนอกรถบรรทุกเนี่ยเสี่ยงมากเลยนะครับเบรกถึงกับถ้าไหม้นี่แตกเลยนะครับเนาะ อืมแต่วิวข้างล่างนี่สวยงามมากเลยครับเนาะเป็นภูเขาหัวโล้นนะครับเนาะต้นไม้แบบแทบไม่ค่อยมีเลยนะครับตรงนี้นะ เป็นบ้านในหุบเขาโอ้เป็นหมู่บ้าน แบบในหุบเขาหูเริ่มอื้อแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> นี่เสียงมาทางนี้หน่อยโอ้โอ้โหแบบสวยงามมากเหมือนกันนะครับนะ วิวเส้นทางนี้โอเคนะครับเส้นทางแบบยาวเหมือนกันนะครับนะผมก็จะปล่อยเลยนะครับตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ ห้าสิบแปด หกสิบนะครับความเร็วก็ถือว่าโอเคนะครับ กันไปเรื่อยๆเส้นทางนี้ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ชินเส้นทางก็เราไม่เคยไม่คุ้นเคยเส้นทางก็ต้องระมัดระวังนะครับ แต่ว่า เห็นวิวแล้วคุ้มนะครับนะ เห็นวิวสองข้างทางแล้วเห็นภูเขาแบบ เออสวยสวยงามมากครับผมนี่ตรงนี้ก็ลงอีกนะ โอ้ สุดยอดเลยตรงนี้อืมไม่น่าล่ะโอ้โหตัวนี้ต้องต้องต้องระวังมากๆนะครับเนาะ เอาลงเนี่ยเออนี่เห็นเห็น ครับผมอ๋อสุดยอดจริงๆนะครับต้องต้องต้องดูจริงๆนะรถรถบรรทุกห้ามเลยนะครับเนาะรถบรรทุกหนักห้าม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 ลงนะแต่ขาขึ้นนะพอได้แต่ว่าภูเขาสวยงามมากเลยครับ อืมโอเค ต้องต้องระวังเพราะว่าปกตินะถนนเขาต้องทำแบบคดเคี้ยวเพื่อที่จะลดแรงนะครับลดแรงลดลดแรงแบบแรงแรงดึงดึงของแรงโน้มถ่วงของโลกอ่ะ ครับผมตรงนี้ นะครับต้องต้องระวัง แต่ภูเขาต้นไม้ใหญ่ไม่มีนะ เป็น เครียดนะภูเขาหัวโล้นนะ
อ่า
เออ
เหมือนเขาทำไร่แบบ
เออทำไรเลื่อนลอยอ่ะแต่ดูแล้วมันไม่ได้ทำไร่นะแต่ว่ามันมันเหมือนว่ามันมันเป็นธรรมชาติแบบนี้
พืชอ่า
อืมจริงมันน่าจะมีต้นไม้ใหญ่เนาะ อืม ป่าตรงนี้แต่ว่าก็มีอยู่ไม่ทำสวน อะไรนี่พระใหญ่หลักโอ้ไม่เห็น เดินดูป้ายเลยนะ แต่ว่าเห็นก็ว่าบอกอะไรนะทางมันไม่ค่อยดีตรงไหน
ทางขรุขระ
เออทางภูเขา อันนี้สัญญาณไม่มีนะครับแถวนี้ <laughs> ขึ้นมาสัญญาณไม่มีเลยนะครับนะ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะครับนะต้องระมัดระวังในเรื่องของการ
โอ
ขับขี่เพราะมาสัญญาณไม่มี
มัมมา โอมัมมาโอมัมมา
โอ้อื้อเลยโอ้เริ่มอื้อเลย
มา
แต่ถ้าขึ้นนี่น่าจะอยู่ที่เกียร์สองนะขึ้นแต่ว่าทางตรงมันก็โอเคอยู่เขาเรียกว่าถ้ารถปิกอัพนะแต่ถ้ารถใหญ่ก็น่าจะอยู่เกียร์เกียร์หนึ่งนะ
มาลี
ถ้ารถหนักก็ต้องใช้เกียร์พิเศษ ขึ้นไปนะครับเมื่อกี้นะ ก็ วัดโพนสวรรค์ หมู่บ้าน เนี่ยโอ้นักเรียนกำลังเรียน
เกินสามกิโลยัง
ฮะ
เกินสามกิโลหรือยัง
มาเกินเกินแล้ว
อืม
นะครับ
สงสัยเขาแบบมันเป็นทางตรงเขาก็เลยอยากจะให้แบบ
ใช่
เราแบบ
อีกเส้นหนึ่ง
เบาๆอะไรเงี้ย
อ๋อใช่โอ้ยมันลงมาแล้วเบรกไม่อยู่เลยนะถ้าเอาเนี่ย ถ้าเบรกลง ครับอันนี้ก็มุ่งหน้าสู่อำเภอเชียงคานนะครับ อ่าตอนนี้กำลังเข้าสู่อำเภอท่าลี่เนาะ โอ้ยเห็นป้ายแล้วอำเภอท่าลี่นะครับท่าลี่ ครับแต่ภูเขาก็เยอะนะครับเนาะ สองฝากฝั่ง
ถึงว่ามา
อันนี้ก็ถึงอำเภอท่าลี่แล้วเด้อนี่ ป้ายใหญ่เนี่ย อำเภอท่าลี่นะครับเนาะถึงอำเภอท่าลี่ผ่าน เทศบาลตำบลท่าลี่โอ้โหสวยงามมากครับผมพระพุทธรูปครับผม โรงพยาบาลท่าลี่เนี่ยครับเนาะหลวงตาบุญชื่นเคยเข้ามา พักรักษาตัวให้เลือดเนาะอยู่ที่โรงพยาบาล โอ้อันนี้มี รถลาวด้วยนะครับเนาะ ครับแล้วก็มุ่งหน้าไปทางอำเภอเชียงคานนะครับเด้อ
แปดกิโล
เจ็ดสิบแปดกิโลโอ้โห ครับตอนนี้ก็โอ้ยหลงหน้าเริ่มหลงหน้าหลงทางเลยเด้อนี่ เออเนี่ยบ่าวถินพา จี พี เอส พาหลงทางนะครับเนาะ สัญญาณก็ไม่มี เออสัญญาณก็ไม่มีสงสัยพา น้องเอ๋ยกินข้าวลิงตามป่านี่แน่เลยเนี่ย ดีแต่เอาเต็นท์มานะเอ่อนอน กลางป่าตามเต็นท์นี่ก็ได้ กลางเต็นท์นอนกลางป่าเลยนะครับเนาะ โอ้สบายปะเนาะมันนี่ คือผมมีบ้านคนอยู่เนาะมันนี่ สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีนะครับเด้อ มีแต่ป่าอันนี้เลยสกายวอล์ก ภูกกงิ้ว
อีกยี่สิบเจ็ดกิโล
โอ้มี กี่กิโล
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดคือไก่ที่นอกปะนี่ อันนี้ทำไม อ๋อ เมื่อกี้เท่าไหร่สามสิบกว่ากิโล
เอ้าสามสิบสามกันนานแล้วเนาะ
อ๋อตั้งนานแล้วโอเค อ่าไปเรื่อยๆครับเนาะ เอาขึ้นเขาเลยนะครับเด้อนี่ <coughs> ครับโอเคครับเนาะเดี๋ยวถึงจะนี้เส้นทางเลาะป่าเลาะเขามาเรื่อยๆนะครับถนนหมู่บ้าน ไปหมู่บ้านนะครับเนาะหมู่บ้านไปทะลุหมู่บ้านเส้นทางก็จะโคตรเคี้ยว งดงอตามนี้แหละนะครับเนาะต้องขับรถต้อง ใช้ความระมัดระวังเนาะเพราะว่าโค้งขึ้นเขาลงเขา ครับต้องถ้ามาก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังเลยเด้อมาเดียว เพราะว่ามีหน้าผามีเหวด้วยนะครับเนาะ อ่าก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามช่องบ่าวถินคนภูไทยนะครับเด้อครับขอบคุณครับเป็นประสบการณ์ครับสวัสดีครับ